ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีช่อง KaewVlog นะคะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันในห้องรำคาญบ้ามือไม้สั่นไม่ได้ vlog นานนะคะ คือไม่ได้ vlog อยู่ในห้องนานมาก ก็วันนี้เพิ่งกลับมาจากบ้านที่กาญจนบุรีนะคะ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแบบ จะสามทุ่มแล้วมา vlog ทำไมก็ไม่รู้ ถือกล้องได้ก็มา เม้ามอยเลยนะ ต้องมีคนแซวแน่เลย ต้องมีคนถามแน่เลยว่าแต่งงานเมื่อไหร่ คือมีคอมเมนต์เยอะมากตามคลิปต่างๆ ตอนนี้ถามว่าแต่งงานเมื่อไหร่ ยังไม่รู้นะคะ นี่ผ้าปูที่นอนใหม่เห็นไหม สีชมพูฟุ้งฟิ้งเลย คือใครที่ใช้ เอส เจ็ด ก็จะรู้ว่ามันแบบมีเส้นขึ้นง่ายนะคะ ก็จริงๆใช้มาประมาณปีกว่าแล้วมันถึงจะมีเส้นก็เลยเอาไปเปลี่ยนกับทางศูนย์นะ แล้วมันเลยปีแล้วมันยังเปลี่ยนได้อยู่เลยนะ ก็อันนี้ก็คือการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ take care ลูกค้าหลังการขายได้โอเค นี่ว่าเราได้อะไรมาบ้าง มันควรโชว์ไหม มันก็ควรโชว์เนาะ นี่ เขาเรียกว่าอะไรอะ อายแชโดว์ที่มันแบบน่ารักมาก มันมีสีชมพูฟุ้งฟิ้ง แบบนี้นะคะ คือแบบ ว่าจะเอามาลองใช้แล้วถ้ามันแบบมันดีหรือว่าอะไรยังไง น่าจะแบบมีการเม้ามอยเกิดขึ้น อันนี้นะคะ ไว้อะไร ไว้ปั่นหู มันตั้งอยู่ในแป้งอะแล้วมันหน้าตาแปลกๆไหม มันชื่อแบรนด์อะไรก็ไม่รู้เนาะ เดอะมิส เออ แต่ว่ามันแพงนะ มันห้าสิบบาท ปกติแป้งที่ตั้งๆกันอยู่มันประมาณสิบสาม สิบสี่บาท ก็เลยแบบ เฮ้ย แป้งประกายมุกนะคะ เออ เอามาลอง สีชมพู ไม่รู้ใครเคยใช้หรือเปล่าว่ามันเป็นอย่างไร ก็จะมีอันนี้ หน้าตาพิลึกกึกกือไหม แบรนด์เนี้ย ยังอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่ มันเป็นรูปปลาแล้วมันก็เป็นแปรงลงแบบ มันเขียนว่าเมคอัพปะอย่างสุดท้ายกาวติดขนตา มันจะมีสี อ๋อ สีดำแล้วก็สีขาว แต่ว่าแก้วซื้อสีขาวมา คือมัน มันเหมือนกันทุกอย่าง เปลี่ยน เปลี่ยนแค่สีหลอดที่มันไม่เหมือนกัน แล้วมันข้างหลังมันก็เขียนเหมือนกัน ก็เลยไม่รู้มันต่างกันยังไง เลยเลือกสีขาวมา ก่อนที่มันจะเหี่ยวไปมากกว่านี้นะคะ <laughs> นี่ดอกไม้ ยัง ยังอินไม่เลิกนะจ๊ะ หลายคนอาจจะแบบว่างง ห้องนี้มันก็จะใหญ่กว่าห้องเดิมเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้มาก นี่คือของที่เอามาวันนี้ ข้างล่างนะจ๊ะ หลังจากกลับบ้านไปหนึ่งวัน แล้วก็ของพวกนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้เห่อ คือจริงๆอ่ะ ก็เลิกเห่อแล้วในช่องหลัก เพราะว่าทุกคนกลัวทุกคนเบื่อ เพราะว่าอันเนี้ยแบรนด์ส่งให้ใช่ไหม จะเอาไปเห่อใน Facebook Live ซึ่งมันก็เยอะไป ตั้งแต่วาเลนไทน์ อันนี้ไปขนมาจากที่เก่านะ อีแฟนบอยไปงานมาที่แบบไปเจอดาราเยอะๆ ถ้าเห็นกันใน Facebook Fanpage นะคะ ก็คือดาราไปเยอะมาก แล้วเขาก็ให้ของมาเป็นแบบ กูรุตมากๆ
ในเวลาสี่ทุ่มฝ่าแล้วเราก็จะมาเช็ดหน้ากันหน่อยจริงๆก็ หน้านี่ก็ไม่ได้แต่งนะคะไม่ได้แต่งเยอะ แต่ก็ต้องเอาออกให้หมดนะคะ
เราจะใช้กานิเยกานิเยกานิเย
ช่วงนี้นอนดึกมากคือนอนวันละสองสามชั่วโมงประมาณนั้นโอ้โหดูสวยมากจริงๆก็นอนดึกจริงนะ สภาพก็จะยับเยิบยินยืน แต่ก็มีแอบนอนกลางวงกลางวันบ้างอะไรบ้าง คือไปไหนช่วงนี้ก็มีแต่คนทักว่าดำนะ ล่าสุดกลับบ้านก็ทักว่าดำ แล้วนาก็ทักว่าแพ้คอลีนด้วย เช็ดคอไม่ค่อยมีเครื่องสำอางเลยนะตอนนี้ ไฟล้วนๆลองปิดไฟดิจะดำไหม ตุง ดำสุดอะไรสุดดูใต้ตา ใต้ตามาเต็ม
วันนะกลัวมันเปลือง แต่ว่าวันนี้ไหนๆก็ถ่าย vlog แล้วก็จุดให้ หอมๆฟินๆสักนิด อ้าว ดับ โอ้โอ้ร้อนร้อนร้อน เทียนมาเลย
ทำไมตอนนี้เราต้องมานั่งตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่าทุกคนสังเกต นี่คือความดำ มากๆน่าจะช่วยชีวิตได้เพราะนางบอกว่า นางลดเลือนจุดด่างดำนะคะอันนี้มันน่าจะเป็นทากลางคืน
น้ำมาทุกคนอาจจะไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้ vlog เราก็ไปเรียนว่ายน้ำมาใช่ไหมแล้วก็ดำมากเพราะว่าเรียนช่วงบ่าย ดำแบบดำจากนั้นดำเสร็จแล้วเราก็ไปต่อด้วยภูเก็ตต่อด้วยเอ่อนู่นนี่นั่นนะคะ อืมก็เลยแบบผิวคือจริงๆก็ผิวแบบไม่ได้ขาวแหละเป็นคนไม่ได้ขาวแต่ว่าพอยิ่งไปพวกนี้ก็ยิ่งเข้มแล้วก็ยิ่งเข้มคือเข้มทั้งตัวค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะต่อโต๊ะกัน โดย ช่างนี่ต้องมีความเก่ง
ต่อไอ้นี่
อันนี้เขาเรียกโต๊ะอะไร
อ๋อซื้อมาต่อเองแหละ
เออ
กล้องมาไม่ได้ต่อให้
นี่ครับ ช่างของเราคือมันยากมากๆ ดูอุปกรณ์ ต้องถก แล้วนั่นมันทำไงดันลงไปเลยเหรอ เรียบร้อย เรียบร้อย สุดยอดสุดยอด
ค้อนก็มีค้อนก็มี มีอะไรตอกอ่ะ ค้อนต่อไปได้ค้อนมี
ค้อนมีค้อนมี เก่งไหม
เอง
เก่งไหมเก่ง
แต่แต่ถ้าเราเอาเราให้เขาประกอบเขาก็ประกอบ
เขาเรียกอะไรนะยาย
เก๊ สมัยก่อนเลย
นี่เรียกอะไร
ไม่เอา
เมื่อกี้เรียกว่าอะไร
ฮะเก้ไม่รู้
แน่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 พอถ่ายคลิปแบบไม่รู้เลย
ก็คนเก่งทำไง
เออเก๊ะเก๊ะอันนี้เก๊ะ
เออ คนเก่งทำไงแล้วก็อะไรนะ
อ่า ตอนนี้นะคะเราก็ต่อลิ้นชัก เสร็จเรียบร้อย เทิร์นฮะ อ่า
สำเร็จสำเร็จ
เออเป็นที่เรียบร้อย
อ่า
ใช่โต๊ะทำงานแล้วนะคะมีลิ้นชัก ก็มีวัยรุ่นนะคะนั่งดูทีวีอยู่ตรงนั้นตรงนั้นเออ bye bye เอออย่างเงี้ยแหละ นะคะเพราะว่าในห้องนี้เป็นห้องเดียวที่บ้านของอีชันที่มีแอร์นะจ๊ะจริงๆก็มีอีกบ้านหนึ่งแต่มันเป็นร้านตัดเสื้อของนาเนาะตรงนี้เป็นห้องเล็กๆก็เลยแบบเออ ซื้อมาเพราะปกตินั่งเตียงเตียงเตี้ยแล้วมันดีมีลิ้นชักอันนี้ประมาณหกร้อยกว่าบาทโหลสำหรับ vlog วันนี้นะจ๊ะเจอกันตอนกลางคืนอีกแล้วนะกลางวันนี้ไม่ได้มีเวลามาเม้ามอยพูดคุยเลยนะคะอันนี้ก็จะเห็นว่า มีหน้าที่ตกแต่งนะคะมีการตกแต่งเมื่อกี้เพิ่งถ่ายคลิปไปนะสำหรับการสวอตสีอายแชโดว์ซื้ออายแชโดว์มารีวิวนะคะก็คือไปดูกันได้ในช่องหลักนะจ๊ะส่วนตอนนี้ ก็ เดี๋ยวจะไปถอดคอนแทคเลนส์ คือเมื่อกี้ถ่ายมุมตรงนี้ไปเนาะนี่อันนี้ก็เป็นอายแชโดว์ที่เอามาสวอตเออเป็นยังไงอะไรยังไงต้องไปดูในช่องหลักนะจ๊ะคือขายของนะเพิ่งจะกลับมาจากกาญจนบุรีช่วงนี้ไปบ่อยมากแล้วก็ คือไปต่างจังหวัดบ่อยก็เลยไม่มีอะไรถ่ายเท่าไหร่หน้าเนอร์ก็ไม่ได้แต่งนะคะมันก็จะมีถ่ายแบบยิบยิบย่อยๆให้เพื่อนๆดูนะ ว่าจะถ่ายต้องถ่ายคลิปแหละ ก็จะถ่ายแต่งหน้าเนาะพวกเครื่องสำอางที่กองกองอยู่เนี่ยแหละเดี๋ยวก็จะเอามาแต่งหน้ากันบ้างจริงๆก็มีคลิปแต่งหน้าไปเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วแต่ก็อยากจะทำอีกแหละ อืมก็ไม่ค่อยได้ vlog นานเท่าไหร่คือไม่ได้ vlog แบบว่าถือด้วยไม่ใช้ขาตั้งกล้องแบบนี้นะคะมืออาจจะสั่นบ้าง คนอาจจะถามว่าสลิมไปไหนนะคะตอนที่ย้ายห้องคือ แม่เก็บสลิมกลับบ้านไปนะจ๊ะก็เลยแบบเออมีน้องไก่น้องอะไรมาแทนนะสลิมมีคนถามหาด้วยว่าน้องสลิมไปไหนเออจากห้องเก่าก็คือมันไปที่ บ้านนะคะอยู่ที่บ้านที่ KaewVlog นะคะซึ่งวันนี้ก็จะเป็น
การนั่นแหละ
vlog ที่เราอยู่ในเซตไฟของเรานะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเราจะพาไปดูของที่วันนี้ไปซื้อมากับ เจ เอ็ม ก่อนดีกว่า จริงๆก็ตอนนี้ถ่ายคลิปตอนกลางคืนคือคืนมากๆคือดึกมากๆแล้วตอนนี้ประมาณแบบสองทุ่มอันนี้คือดึกแล้วเหรอเออเออมันมืดแล้วไงคือจริงๆเราก็ไม่ต้องใช้ ไม่ใช้แสงแดดธรรมชาติใช้แสงไฟแบบ กลมๆเห็นที่ตาไหมเออประมาณนั้น เราก็มาโผล่กันที่ห้องนอนทั้งทั้งที่ปากซีดๆแบบนี้นะ คือจะเอามาให้ดูว่าวันนี้ไปข้างนอกมาแล้วได้อะไรมาบ้าง นี่เลยเยอะไหมอาจจะเห็นเป็นเงาเงาเพราะว่าตรงนู้นเป็นแสงไฟก็คือต่างหู หัวใจแล้วก็ดาวฟุ้งฟิงไหม ปากซีดเหมือนคนป่วยเลยอืม นี่เป็นสิ่งที่แก้วชอบใช้มากๆสมัยก่อนนะคะ คือเข้าวสันก็เคยซื้อแต่อันนี้คือเหมือนจะเป็นรุ่นใหม่นะ หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันใช่ผ้าอะไรแต่อย่างใดอันนี้คือชุดนอนฟุ้งฟิ้งลายหมีนะคะ <laughs> ถ้าใช้ดีจะเอามาบอกต่อกันนะ อาจจะได้เห็นในใช้แล้วชอบช่องหลัก ได้มาวันนี้นะคะจากเอ่อร้านร้านใน ไอ จี นะจ๊ะเป็นแบบ backpack เนาะ backpacker อะไรประมาณนั้น แล้วก็อันนี้อันสุดท้าย อันนี้ไม่เกี่ยวเลยแต่ว่าเหอะหน่อยมันเป็นของใช้ก็คือถุงขยะ แต่ว่าอันนี้ เห็นแล้วมันน่ารักมากๆนะคะ แต่มันคืออะไรรู้ไหมเจลหอมไว้ตั้งในห้องเพิ่มความหอม นี่เจลเจลมันอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปต่อแล้วนะจ๊ะ เสียงเงียบแล้ว อืม เอานี้ไปใช้ด้วย